ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยเรื่องของเตือนใจสายซิ่งสายมุดกันหน่อยฮะคุณจะขับรถขับราเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังใครที่ขับรถเร็วแล้วมันเบรกไม่อยู่มันจะเป็นแบบนี้ครับ หวาดเสียวจริงๆครับหวาดเสียวแทนกระบะที่อยู่ในเลนนี้หวาดเสียวแทนรถที่อยู่ด้านขวาสุดเพราะว่ากระบะที่มุดมาด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับว่ารถเขาขับตามมากระบะมุดมาปุ๊บแล้วหักหลบ กระบะคันข้างหน้า แล้วที่สำคัญครับสุดท้ายหลบไปแล้วมันบังคับรถไม่อยู่ฮะสุดท้ายไปชนขอบฟุตบาทนะครับขอบทางแล้วรถเนี่ยโอ้โหระเนระนาดครับคุณผู้ชมครับอันนี้เกิดขึ้นที่ทางหลวงหมายเลขเก้ามุ่งหน้าขาเข้าบางปะอินนะครับจังหวะแบบนี้ภาพปิดท้ายจะคือภาพนี้ครับ หลังจากที่ชนระเนระนาดแล้วก็ออกมาเป็นสภาพแบบนี้ครับกระบะด้านหน้าพังยับเลยนะครับส่วน ตู้ที่ไว้ขนสินค้าด้านหลังเห็นไหมฮะปลิวหลุดออกไปปลิวหลุดไปเลยครับเพราะมันแรงจริงๆแล้วมันเกิดอาการ
ค่ะ
ปัญหาอย่างหนักนะครับในการควบคุมรถเนี่ยครับ และเหตุการณ์แบบนี้ถ้ามันเกิดไปชนคันอื่นที่กำลังร่วมทางอยู่ด้วยอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มากกว่านี้อีกนะครับอันนี้ก็คือเสียหายของการทางแล้วก็เสียหายของเจ้าของรถคันนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นขับรถขับราต้องใจเย็นๆระมัดระวังกันหน่อยถึงช้ามาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะยึดหลักความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะคะ